ยกมือขึ้นขอพรวอนในทั่วขอฝากตัวเป็นแฟนอย่าสงสัยเสียงที่ร้องดังๆไม่ใช่ใครก็เด่นชัยวงศ์สามารถนี่ละแฟนฝากผลงานอันน้อยแฟนรู้จักมาสมัครมิตรใหม่ทั่วอีสาน10 นิ้วประนมก้มกราบกรานฝากผลงานแฟนจ๋าจงเห็นใจ อยู่ที่ไหนแห่งใดวอนให้ทั่วขอฝากตัวผลงานและความ
โคเบสซิ่งของจริง อยู่ที่บ้านไอโอ
ไอ้แล้วไอ้ที่เปิดสกาย
เปิดจอใหญ่ เปิดจอใหญ่ เปิดจอใหญ่
เปิดจอใหญ่มันยังแยกประสาทมือไม่ออก
จริงแฉมันต้องไม่ต้องตึงๆมันสื่อกันไปเรื่อยๆนะ
เออ เข้าใจแล้ว
เหี้ยตีใช้มากจังหวะจังหวะ
รู้ ดูหน้าคนถามก่อน หมูหวาน ยิ้มหน่อย
แม่งเกิดย้ายอยู่แต่น้อย
เอาใหม่เอาใหม่ ให้ดูตึง
ย้ายแล้ว
ชอบจริงๆเลยตึงตึงตึง
hardcore แบบตึงตึงตึง
ไม่ต้องจะอ้อนผมท่านอยู่เลยดีกว่านะ ก็จะอ้อนผม
เออต้องให้มันฟังเอง
แต่เคยไว้ผมยาวอย่างเงี้ย
ก็ พี่อิมหรือเยี่ยมอิมอ่ะพี่ใช่ที่ฉายาโอไมตอนนั้นวะ
โอไม
จำไม่ได้
ที่เขาร้องเราเกะข้างล่าง
เฮียไปเย็ดกับเมียห้องล่างไอ้สัตว์บอกว่าพาไปส่งเมียที่ชลบุรี
โอ้ยเฮีย
เย็ดกับเมียตรงห้องน้ำไอ้สัตว์
จริงอะ
เมียก็เมียนี่หน้าโคตรสวยเลย
ไม่ใช่
แต่หน้า
ห้องน้ำเลย
หน้ามีคอมจังหวะเลย
เอาพี่วิจารณ์หน่อย
ครับผม
พี่วิจารณ์หน่อย
เป็นไงบ้าง
ดีดีครับดีเก่งครับผม เป็นอาจารย์ผมอะติดต่อทางในโตแหละ
ไอ้ด้านเลย
ไอ้ด้านผมดูการตีของเขาซูมไปที่หน้า
มาแล้ว
เฮ้ยพี่ยอดถามจริงในห้องน้ำอันนี้
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
เป็นไงนะดูการตีฟิวได้นะฟิว
ปอนะ
แล้วมันเล่นเฉยโอ้ยแล้วเย็ดเป็นที่ไหนอะ
โอ้ยเหี้ยตีกลองไม่มีแรงเลย แรงไหนยัดเข้าวะเหี้ย
ตอนนั้นเลยเขาบอกพี่ผมอะบอกว่า ตอนงานพัทยาเขาบอกปอนพากูไปตีกะหรี่เลยพี่ปอ
ก็จริงๆไอ้เช็คเคยด่าบอกอะไรนะ
ไปแหละ800
ผู้หญิงที่จะยอมให้ปอเย็ดได้ก็มีแต่กะหรี่มั้ง
จะบ้าหรือเปล่า800ไปเสียให้กะหรี่กะหรี่จ้างกลับ1,000ไม่มี แค่1,000
โอ้
ไม่
ไม่เกี่ยวมึงเกี่ยว นี่เลย โอ้ย
พี่จ้าง1,000เอาเลย
ให้พี่1,000เลยผมไม่เอาละ800
โอ้ยแซ่บหลายเว้ย
ว่าดีแล้วแหละวันที่กะหรี่ขึ้นไทยไอ้กี้ไม่ได้อยู่กับเรา
เสียดายว่าไม่มีใครอ่านเซ็ตนิ่ง
อะไรนะ
ดีแล้วด้วยวัน
มึงต้องซื้อกล้องใหม่แล้วอ่ะนิ่งอ่ะ มองดีๆมอง
ยากกลับมาดึงเดียว
นี่ควงไม้ด้วย
ควงไม้ควงไม้
อะไรวะ
ไม่ทันว่า
ดูดิ
เอารีใหม่ดิควงไม้
มึงดูกูร้องให้เป็นหน้าตาย
ต่อมีพี่ปอ
มีปองเดียว
ตอนแรกคนนึกว่าจะแบบมีพี่นิดหน่อยนี่ไม่มีเลย
มีแค่นั้นแหละหันหลัง
โยกหัวตาม
ก็อาจารย์ต่อมาไง
ต่
อทางเฟซบุ๊ก
ต่อคนเดียวเลย
ไอ้เหี้ยข้างหน้า
นั่นแหละควงปุ๊บ
มันเปิดดังๆแล้ว
นี่ปัดผม
ปัดบ๊อบ
ควงนี่
โอ้โหแม่งโคตรดังเลย
ปิวเว้ย
กรีดให้ออกหรือเปล่า
เมื่อกี้พี่ปออ่ะเขาถ่ายพี่ปอคนเดียวเลยดูเหมือน
น่ายิ้ม
ยิ้มในฟันนี่ก็เม็ดข้าวโพด ไม่ใช่เลี้ยงสวยนะเหลืองเนี่ย
ไม่เกิดมี
งานหน้าไม่มาถ้าไม่มีตัวเนี้ย
พอชมฟันนี่ไม่ข้าวโพดยิ้มแบบฟันเลี้ยงสวยเปล่าฟันเหลืองเนี่ย
ไปคลิปดูขนาดนั้นเลย กล้องขนาดนั้นเลย
ตัวนี้มันใช้ได้
ลูกศิษย์ปะเนี่ยเราเป็นลูกศิษย์เด็
โอ้ยเงี้ยไปด้วยกันเลยแพ็คเนี่ย
แต่เอ็กซ์เป็นลูกศิษย์เลย
ว่าพวกมึง
เอาลูกศิษย์
ว่าพวกมึงไม่ตกงานอะไรอย่างเงี้ยหางานทำหาร้านหมูกระทะ ไอ้เหี้ย
เขาเพิ่งไล่ออกมา
เพลงอะไรวะ
ดูซับยับโอ้โหหวดยับเลย
ผมนี่สลวยแล้ว
เราเรื่องเราที่มาเต็ม
ก็วันนั้นอยู่บ้านพี่อาร์ต
มองกล้องไอ้สัตว์
ไหนบอกบาสแต่บอกใจนิ้วเลย
นิ้วไหนนิ้ววะ
แขนเลย นี่แต่มีบาสเร็วนี้
เราจะฟังไหมเนี่ยจะฟังไหม
เรื่อย
ปั๊บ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 โอ้โห เฮียบิด270ป่ะเนี่ยเฮีย
อุ้ย อุ้ย
ยิ้มซอย
มือได้แต่ก็เดิม มือได้แต่จังหวะไม่ตรง แต่แค่พลาดอย่างเดียวอ่ะ ตีโดนของฟองก้องเก้งก้องเก้ง
กองเก่งกอง
ตีขวดเนี่ย
เก่ง
ถ้าจะตีกล้องแก้งแบบนี้ไปตีป๋องแป้งด้วย
เรา
พอหลังๆปุ๊บเริ่ม
ที่มา
แรง
มันเป็นเช่นไร
ตอนแรกเร็วๆมันเริ่มช้า
ตอนเล่าที่ตอน
หมดยับเลยแล้วพวกกู
ก็วันนั้นอยู่บ้านพี่อาร์ต
อ่ะเงียบเงียบอ่ะปอน
วันอยู่บ้านพี่อาร์ตวันนั่งอยู่กับเขาเขาบอกรู้เปล่าเพลงหนึ่งได้มายังไงเขาเล่าไป ตอนนี้ปอนจะลุกอย่าเพิ่งไป ดึงมือไว้
แสดงว่าอยากให้รู้
จำไม่ได้เพลงแรกมันเรื่องเกี่ยวอะไรเพลงสองบอกว่า เขามีเพื่อนเขาอะกับแฟนเขาอะแฟนเพื่อนสนิทไปแย่งแฟนเขาแล้วเขาอะก็คือวันเนี้ยคือวันตายของมึงกูต้องไปยิงมึงให้ได้ เพราะว่าไปถึงที่ไหนวะ จำว่าจังหวัดมั้ง
พวกแก่งานเนี่ย
พาไปยิงมีคนมาห้ามไว้ ก็เลย
ยิงมึง
แล้วก็มีคนมาห้ามไว้ก็บอกว่า ก็เล่าให้พี่ฟังพี่บอกเออ พี่เข้าใจน้องว่ะเป็นพี่พี่ก็ต้องยิงแล้วแหละแต่น้องใจเย็นไว้ก็เลยมีเพลงสามก็จะเป็นต่อจากเพลงสอง
แม่พวกพระเอกเลย
มันจะต่อตั้งแต่เพลงหนึ่งสองสามมันเป็นภาคต่อ
เพลงสามมันเพลงสุดท้าย
เขาบอกเขาไม่แต่งเขาบอกว่าเขาคนแต่งเองหมดเลย
เกี่ยวเหี้ยอะไรสัตว์
แต่งเองหมดเลย
ไป
นี่มึงถามคนนี้
ไอ้เหี้ยพี่ไม่ต้องปล่อยเดี๋ยวจะซวย
แต่งเอง
กลัวอะไรอ่ะเฮีย
ซวย
ไปเพราะว่า
เก็บของ
เพราะว่า
กลัวอะไรพวกพี่อยู่กันเยอะแยะ